การให้เกียรติเพศหญิง ในฐานะที่เกิดเป็นผู้ชายควรดูแลปกป้องผู้หญิงควรให้ความรักและหาทรัพยากรมาให้กับผู้หญิงที่ตนรัก มีความเป็นผู้นำพึ่งพาได้ รักความยุติธรรมประนีประนอม การที่เราเกิดเป็นชายนั้นมีข้อดีคือความแข็งแรงของร่างกายเราเกิดมาแข็งแรงกว่าผู้หญิงมีโครงสร้างร่างกายใหญ่กว่า ยิ่งต้องดูแลปกป้องคนที่เรารัก ไม่ใช่ทำร้ายผู้อื่นโดยไร้เหตุผล เราควรปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ให้เกียรติผู้อื่นมีความเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่างเข้าใจหลักธรรมมีสติรู้ตัว มีปัญญารู้คิด เพื่อมีชีวิตอย่างมีความรักความดีงาม มีความแข็งแกร่งจากภายในสู่ภายนอก แข็งแกร่งเหมือนกับเหล็กกล้า